สวัสดีทุกคนครับสำหรับ คอมบินาทอริกภาคเทคนิคการนับนะครับเราจะเริ่มจาก หลักการนับเบื้องต้น ซึ่งจะมีหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับจริงๆเราจะเริ่มตั้งแต่ แผนภูมิต้นไม้ที่จะมาช่วยในการนับเพื่อจะทำให้การนับของเรา ในกรณีน้อยๆเป็นระบบ ถัดไปนะครับก็จะเป็น หลักการบวกหลักการคูณซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญมาก แล้วก็จะมีหลักการเติมเต็มที่ จะเข้ามาช่วยสองหลักการนี้ อย่างมี ประสิทธิภาพสำหรับบาง การนับนะครับ หลักความซ้ำซ้อน เป็นตัวที่ผมเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นการอธิบาย หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับการนับได้กระชับขึ้นนะครับ จากนั้นหลังจากที่เราเรียนหลักการทั้งสี่แล้วซึ่ง อาจจะมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับหลักการเกี่ยวกับการบวกการคูณการลบและการหารนะนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างละคนซึ่ง เราจำเป็นที่จะต้องใช้ เทคนิคหลายๆเทคนิคมาประกอบกัน จึงจะแก้ปัญหาบางปัญหาได้ จะไปยึดติดอยู่เพียงบางเทคนิคไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีความน่าจะเป็นบนเซตจำกัด ที่จะให้เห็นว่าจริงๆแล้วความน่าจะเป็นบนเซตจำกัด สิ่งสำคัญนะครับอันดับแรกก็คือเราจะต้องนับสิ่งต่างๆให้เป็น นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายของบทนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขการนับ ซึ่งตัวสุดท้ายจะทำให้เราตระหนักว่าถ้าเรามีเงื่อนไขการนับที่ ต่างกัน บางอย่างอาจจะโจทย์คล้ายกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าจะมี รายละเอียดเล็กน้อยที่ต่างกัน ก็จะทำให้เกิดการนับที่แตกต่างกันใช้เทคนิคต่างๆที่ ไม่เหมือนกัน นะครับ เราจะมาพูดถึงแผนภูมิต้นไม้ นะครับแผนภูมิต้นไม้คืออะไรนะครับแผนภูมิต้นไม้มันจะเป็นแผนภาพในลักษณะ กราฟต้นไม้นะครับเราอาจจะยังไม่เข้าใจว่ากราฟต้นไม้คืออะไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันไปเลยตัวนี้จะมีหลักการก็คือคือว่าเราจะมีจุด เริ่มต้นนะครับเราอาจอาจจะมองเป็นรากเสร็จแล้วเราก็จะแตกแขนง ไป ยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในลักษณะต่างๆเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจนกระทั่ง แตกกันเรื่อยๆ จนไปที่สุดทางนะครับ ตัวที่ไปสุดทางเราจะเรียกมันว่าเป็นใบ แต่ตรงตรงนี้เราไม่ต้องจำก็ได้ว่าใบคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตากันเลยแล้วแล้วกันนะครับสุดท้าย ก็คือว่าจุดที่สิ้นสุดหรือใบตัวนั้นน่ะ นับออกมา มันก็จะได้ออกมาเป็น จำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราสนใจนะครับหรือสอดคล้องกับเงื่อนไข ตัวอย่างเช่นนะครับแอนนากับมาเรียแข่งขันเทนนิส เกมจะสิ้นสุดเมื่อมีผู้ชนะสองเซตก่อน ลำดับที่เป็นไปได้ของผู้เล่นที่ชนะ ในแต่ละเซตของการแข่งขันหนึ่งเกม มีกี่แบบนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจาก ราก รากก่อนนะครับเป็นจุดหนึ่งหนึ่งจุดเท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วเราแตกเหตุการณ์ในเซตแรก ก็เป็นไปได้ว่าแอนนาชนะเซตแรกหรือ มาเรียชนะเซตแรกนะครับหลังจากที่เราได้เหตุการณ์ในเซตแรกแล้ว นะครับถ้าแอนนาชนะเซตแรก ก็ยังมีเหตุการณ์ที่แตกแตกแขนงออก ได้อีกก็คือแอนนาชนะเซตที่สอง สองด้วยหรือมาเรียกลับมาชนะเซตที่สองนะครับด้านของ มาเรียชนะเซตแรกก็แตกแขนงออกเป็นสอง สองเหตุการณ์ในขั้นตอนต่อไปเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้นะครับในขั้นตอนที่สอง ถ้าแอนนาชนะสองครั้งแล้วมาเรียชนะสองครั้งแล้ว เราไม่จำเป็นที่เราไม่มีการแข่งขันกันต่อในการแข่งขัน เทนนิสใช่ไหมครับ ถ้าชนะสองในสามชนะสอง สองเซตเป็นอันจบนะครับเราก็จะไม่มีแขนงเหตุการณ์ต่อต่อไป ตรง เอ เอ หรือแอนนาชนะ สองเซตรวดหรือ เอ็ม เอ็ม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าใบนะครับเพียงแต่ว่าใบยัง มีไม่หมดแค่แค่นี้เพราะว่ายังมีเหตุการณ์ที่เป็นแอนนา มาเรียนะครับหรือ มาเรียกับแอนนาแตกแขนงกันต่อได้ในเซตที่สามนะครับ ที่สามก็อาจจะเป็นแอนนาหรือ มาเรียชนะก็ได้ ก็จะได้ออกมาเป็น เอ เอ็ม เอ ก็คือแอนนาชนะเซตแรกมาเรียชนะเซตสองแอนนาชนะเซตเซตสามแล้วก็ตามคำ อธิบายในทำนองเดียวเดียวกันนะครับก็จะเป็นการสิ้นสิ้นสุดการแข่งขัน ดังนั้นเรามานับกันว่ารูปแบบที่ สิ้นสุดมีกี่แบบก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแผนภาพต้นไม้ก็จะช่วยในการนับในลักษณะนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์ที่เยอะกว่านี้ ชนะสามในห้า ชนะสามเซตก่อนเป็นผู้ชนะตัวนี้ก็อาจจะแจงได้แต่สมมติว่าถ้าเป็นชนะสิบเซตอะไรแบบนี้สถานการณ์ก็เริ่มซับซ้อนขึ้นใช่ไหมครับก็ ก็อาจจะต้องใช้หลักการนับอื่นที่เราจะเรียนถัดไป ลองลองมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ สายอักขระความยาวสี่ที่แต่ละหลักเป็นศูนย์หรือหนึ่งซึ่งมีเงื่อนไขว่าไม่มีเลข ศูนย์ติดกันมีกี่แบบเดี๋ยวเราจะไป พูดถึงสายอักขระกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่เอาง่ายๆว่าสายอักขระก็คือ ถ้ามีเงื่อนไขว่าแต่ละหลักเป็นศูนย์หรือหนึ่งนะครับเรามีสัญลักษณ์อยู่สี่ตัวนะครับสี่ สี่ตัวตอนนี้ มีเป็นศูนย์หรือหนึ่ง ในแต่ละหลักจะเป็นศูนย์หรือหนึ่งก็ได้ในสี่ สี่หลักนั้นแต่ตัวนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าไม่มีเลขศูนย์ติดกันมีกี่แบบ นะครับเราก็เริ่มจาก เริ่มจากรากก่อนนะครับแล้วก็แตกแขนงไปว่าหลัก แรกแรกสุดหรือ ทางซ้ายสุดนะครับก็เป็นได้เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งนะครับ เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่ง ตัวนี้จะมีการตกตกไปผมขออภัยด้วยนะครับตัวตัวเลขจะตกไปจริงๆตัวนี้เนื่องจากศูนย์นะครับเลขถัดไปจากศูนย์ เป็นศูนย์ไม่ได้นะครับเป็นศูนย์ไม่ไม่ได้เพราะเราห้ามศูนย์อยู่ติดกันตัวนี้จะเป็นศูนย์หนึ่ง เผอิญว่าตัวเลขมัน หายหายไปนะครับเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้จากหนึ่งนี่เป็นได้ทั้งหนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่ง ตัวเลขในขั้นที่สองหายหายไปต้องขออภัยอีกรอบด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ ติดจากหนึ่งเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งก็ได้ดังนั้นตัวนี้แตกแขนงออกมาเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์กับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ตัวถัดไปเป็นศูนย์ไม่ได้เพราะว่าเราห้ามศูนย์ติดกันนะครับดังนั้นก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถัดจากหนึ่ง เป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งก็ได้ดังนั้นก็จะแตกออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 และ ขั้นหลักสุดท้ายนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับต้องตามด้วยหนึ่งเท่านั้น ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแต่ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแตกออกมาได้เป็นสอง สองสายอักขระนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเช่นเดียวเดียวกันแต่หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ต่อด้วยศูนย์ไม่ได้ก็เหลือแค่หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับฟากฟากนี้แตกได้ออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์และก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง จากนั้นเราก็นับในลักษณะ ว่าใบของเรามีกี่ใบตัวนี้จุดสิ้นสุดของเราก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดใบดังนั้นสายอักขระตามเงื่อนไขของเราจะมีแปดนะครับ ซึ่งวิธีการคิดในลักษณะนี้มันก็จะเป็นระบบระเบียบ แต่ข้อเสียของมันคือถ้าจำนวนมันเยอะกว่านี้นะครับ ตัวอย่างเช่นสมมติว่าสายอักขระ ความยาวห้าตัวนี้ก็อาจจะพอแจงได้นะครับ แต่ว่าสักความยาวสิบนี่ เป็นเรื่องนะครับ ไม่ไม่เหมาะกับการใช้ ใช้ แผนภูมิต้นไม้นะครับ ก็จะต้องใช้เทคนิคอื่น ซึ่งเราจะเรียน ในเรื่อง หลักการนับ แบบ การนับแบบ ความสัมพันธ์เวียนเกิดนะครับ